สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอพารวย พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ ห้างเส็งเป็นจีนนะครับ แล้วก็ไต้หวันเนาะจะ รู้สึกจะปิดอยู่ไม่รู้เป็นอะไรเนาะเขาเป็นวันอะไรไม่รู้หรือว่า เศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่รู้เนาะ <laughs> พบกันเป็นประจำครับนะทุกๆวันเลยไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียวนะครับ พบกับวันนี้รอบของวันพุธที่ 6 นะครับ วันพุธที่ 6 เมษายน 2565 ครับเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ วันจักรี นะครับ สายฉันทนานะครับทำงานก็ได้ 2 แรงเนาะ3แรง 4 แรงก็ว่าไปเนาะส่วนคนที่ทำงาน จันทร์พุธจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าจันทร์ ถึงเสาร์ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะวันนี้อ้าวก็ว่ากันไป ก็จะพบแนวทางของวันที่ 6 ทั้งฮานอยและลาวเรามาสรุปแนวทางวันที่ 5 กันครับหวยวันอังคาร เบิ้ลมาไหมอะไรยังไงเนาะ เฉพาะกิจครับบนมา 690 ล่างมา 626 แม่ เด่นมาครบเลยฮะ แต่เข้าบนเนาะ0990 ตัวกลับนะครับ 26 ก็หลุดไป ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับล่างมา 842 เอ้ยขออภัยครับบนมา
ขออภัยด้วยนะครับพอดีพูดผิดนะครับบนมา 824 ครับขออภัยด้วยครับ 824
842 ล่างมา 22 นะครับแหม 2มาทั้งคู่เลย แหม8ไปอยู่หน้าซะงั้นนะครับ 22 มาตัวตรงครับ ตัวเน้นให้เลยนะฮะเด่นในรอบของวันที่ 5 นี่แอดเน้นให้ 2 ตัวนะ เน้น 33 กับ 22อ๋อ3กับ 00 3 ตัวโทษทีนะครับ มา 22 นะครับ ก็ยินดีกับคนที่เฮงที่ปังเนาะสายล่าเบิ้ลอยู่คนเดียวครับยายใจปังอยู่คนเดียวอีกแล้ว นะ เมื่อวานก็ปัง 41 วันนี้ก็ปัง 22 อีกแล้ว ฮ่ายายใจเนี่ยแน่นอนจริง อ่ะ ก็ยินดีกับคนที่เฮงที่ปังเนาะ ถัดมาเป็นฮานอยปกติครับที่ไม่ปกตินะครับ นะเห็นไหมบนมา 997 ครับล่างมา 80 นะครับ 997 สายรูดครับยินดีด้วยเฮงๆปังๆไปครับ7มาเลยนะครับ7มา 97 เนาะ ส่วนล่าง 80 มาตัวกลับ 08 นะครับมาได้มาดีเลข 2 ตัวเนี้ย890880นี่มาบ่อยๆครับมาวันเว้นวันเลยนะ ยิ่ง 22 เนี่ย 3 วันติดแล้ว 22 นี่นะ จะบอกให้เลยตั้งแต่วันที่ 3 แล้ว 3 4 5 เนี่ย 3 วันเนี่ย 22 มาทุกรอบมาทุกวันเลย เนี่ย ซ้ำๆอย่างเงี้ยฮานอยมันจะซ้ำๆเนี่ยไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนบอกตรงๆนะครับ ก็ยินดีคนนี้ที่ปังไปนะครับปิดท้ายด้วย VIP ครับ บนมา785ล่างมา52ครับ785นะครับสายรูดบนเป็นไงฮะ5มาจ้า ส่วนตัวเจาะก็ตัวเน้นให้เลย85ตรงๆไม่ต้องกลับเลขเลยนะครับ ก็52ก็หลุดไปเนาะแต่ เสียนแนบก็ได้ไป52นะแทงอายุพี่ชาย51พี่ชายอายุ51เนาะบวกแต้มเป็น1เป็น52อ่ะเข้าปังเลย นะ อ้าวสำหรับคนที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะมันก็ มีได้มีเสียนะครับอย่าคิดว่าจะอยากได้แต่มันเสียอย่างเดียวอย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะ คือทุกอย่างการลงทุนมันมีความเสี่ยงหมดนะฮะแม้แต่เรา ซื้ออะไรก็แล้วแต่หรือเราไปทำการค้าอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องลงทุนนะกำไรหรือขาดทุนมันก็อยู่ตรงนั้นอีกทีหนึ่งเนาะนะครับเอาก็ว่ากันไป มาดูแนวทางของวัน จักรีนะครับหวยวันหยุดราชการเนาะหวยวันนักขัตฤกษ์มาดูกันครับ ว่าจะเฮงจะปังแค่ไหนนะครับ เช่นเคยครับเลขคำนวณสูตรวางให้จับได้วินได้2ตัว3ตัวนะครับ เด่นเบิ้ลก็ เน้นให้เลยวันนี้ชอบทั้ง3ตัวเลยนะครับเบิ้ล เด่นรอบนะครับ ก็จัดไปนะครับ78นะครับ81 40 58นะครับชื่นชอบไขว้ชื่นชอบคู่ไหนจับได้3ตัวจับได้เมื่อวานก็มานะ3ตัวมาตรงๆนะเมื่อวานชุดวินมาทั้ง2รอบแน่นะครับ ตัวที่ชื่นชอบตัวที่ติ๊กให้เน้นให้ก็ติ๊กให้ครับเนี่ยไม่ติ๊กไม่เน้นไม่ใช่ไม่มานะมาเหมือนกันนะครับโอกาสเท่าๆกันร้อยร้อยเป็นร้อยเท่ากันเนาะถ้าโอกาสมา แต่เพียงแต่ว่าตัวที่แอดชื่นชอบก็ติ๊กให้แค่นั้นเองนะครับ ชุดกันก็จะมี2 72กับ95เนาะนะครับ ส่วนลาวพัฒนาก็จะให้ตามนี้ครับ ตัวที่ติ๊กที่เน้นที่ชอบก็คือนี่แหละฮะ เน้นให้ติ๊กให้เนาะ ชุด3ตัวเนี่ย ชอบหมดเลยนะครับแล้วก็ ลองให้4ตัวดูขอให้เฮงให้ปังแล้วกันเนาะสำหรับลาวเลยในรอบวันจักรีนี้เนาะนะครับ ยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เทียบกับของท่านที่มี แน่มาจากสำนักไหนหรือฝันยังไงก็ลองเทียบกันดูนะครับ อย่าเชื่อเป็นร้อยนะครับเชื่อสัก 6-70% แล้วที่เหลือก็ไปเวทกับของท่านดูเนาะ ช่วงนี้แอดก็งานยุ่งก็สมองก็เบลอๆอยู่ให้ผิดๆถูกๆโม่ซั่วจริงๆก็ยังโมโหตัวเองเลยเนาะ ตีเลขไปไหนก็ไม่รู้เลขมาตรงๆก็ไปตีหนีไปทางอื่นอะไรเงี้ยนะเอา ลองดูว่าลาวจะมือแม่นไหมนะครับในรอบวันนี้เนาะเอา ก็ขอให้เฮงให้ปังครับในรอบของ วันจักรีครับหวยวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะขอให้เฮงๆปังๆครับขอบคุณทุกยอดไลค์ใน YouTube ครับ ขอบคุณทุกท่านเนาะเฮงๆปังๆรวยๆสุขภาพเงินทองครับผมสวัสดีครับ